โอเคครับ ก็ขอสวัสดีน้องทุกคนอีกครั้งผมวันนี้พี่จะมารีวิวรถสุดเกรียนนะผมนะ สายก่อกวน interceptor นะครับ ก็บอกเลยว่าคันนี้มีชื่อว่าอะไรนะ DISRUPTOR นะ เป็นคันกรอบทองใช่ป่ะ บอกเลยว่าเป็นคันที่สามารถเขาเรียกว่าปิด จริงๆเขาจะเรียกว่าอะไรครับใบใช่ป่ะใบไม่ให้ศัตรูนี้สามารถกดอ่าไอถังได้ในโตได้นี่ครับผมนะ อ่า แล้วก็ลดความเร็วด้วยใช่ป่ะ นะบอกเลยว่าถ้าแบบ ulti มาก็ต้องใช้ฮะเราต้องมีศัตรูอยู่ใกล้ๆด้วยนะ ถึงจะแบบมันนะใช้มันนะอย่างเงี้ยฮะเห็นป่ะเออศัตรูก็จะโดนแบบทำให้แบบกดอะไรไม่ได้เลยนั่นเองครับผม ใครที่โดนไปก็น่าจะแบบเอาหัวร้อนครับผมโดนแบบตัดจังหวะแบบจังหวะกดถังอ่ะเข้าใจป่ะเออนะลองสังเกตดูดีนะพี่มีการแบบเดี๋ยวดูนะ การจะเล่นรถคันเนี้ยต้องกด reset ด้วยนะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามตามไม่ทันนะ เดี๋ยวรอดูจังหวะนะ เดี๋ยวพี่จะ reset ให้ดูทุกคน อ่า บอกเลยว่าอย่างเกรียนเนี่ยฮะถ้า reset ตรงนี้ใช่ไหมฝั่งตรงข้ามนี่ตกน้ำกันเลยทีเดียวฮะ หาไปเล่นได้นะสมมติว่าใครชอบแบบสายก่อกวนแกล้งคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ต้องแบบใช้ให้ถูกจังหวะด้วยนะทุกคนเข้าใจป่ะบอกเลยว่าเกียนยันก่อนเข้าเส้นน่ะน้อง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถสายเกียนคันนี้เอ้ยไม่ใช่สายก่อกวนนะครับ DISRUPTOR ครับผมนะก็คือเป็นสาย interceptor ส่วนใหญ่สายพวกเนี้ยมันจะเป็นสายก่อกวนไม่ก็แบบไปโจมตีเขาพุ่งชนเขาอะไรประมาณนี้นะแต่ถามว่าตอนเนี้ยอะไรที่แบบเขาคิดๆนะก็จะเป็นตัวนี้ฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอใช่ป่ะ ไอ แปด หรือ หนึ่งแปด น่าจะเป็น ไอ แปด นะเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้าง skill โกงกว่านั่นเองครับผมนะก็ดู skill มันสิฮะโอ้เหมือนจะเป็นการปิด ulti เลยนะแล้วก็เหมือนจะช้าด้วยป่ะเออนะปิด ulti เห็นเห็นหลายคนบอกว่ามันปิดไนโตด้วยป่ะผมไม่รู้นะแต่ถามว่าอันไหนดีสุดนะณตอนนี้นะน่าจะเป็นฟาราเดย์ครับผมเห็นว่าความสามารถ ulti เหมือนกันครับแต่ว่าคันนี้มันเป็นกรอบ Legendary ไงมันน่าก็มันก็น่าดีกว่าใช่ป่ะก็บอกเลยว่าไอ้ฟาราเดย์เนี่ยหาได้จากอ่าเลเวลล้อตรงนี้ฮะ เลเวลล้อใช่ไหมตรงไหนเลเวลล้อเดี๋ยวก่อนตรงนี้ป่ะอ่าใช่ใช่ในเวลล้อเนี่ยตรงเวลล้อสองร้อยฮะก็คือเราต้องเก็บ รถทุกคันนะครับผมนะให้มันเวลสูงสูงฮะสมมติว่าพี่มีสิบแปดคันใช่ไหมพี่เก็บสิบเวล มันก็ได้ร้อยแปดสิบใช่ป่ะพี่ต้องเก็บประมาณ เวลสิบสิบสองสิบเอ็ดสิบสองอย่างเงี้ยอ่ะพี่ถึงจะได้ฟาราเดย์ก็คือเวลล้อตรงเนี้ยรวมมันจะเป็นสองร้อยพอดีเลยก็บอกเลยว่า ก็น่าน่าน่าเอามาลองนะเดี๋ยวไว้ ถ้าน้องอยากให้พี่รีวิวรถคันไหนน้องก็บอกพี่ได้แล้วกันเนาะก็บอกเลยว่าคันนี้ก็เออพี่ลืมบอกนะ หลายคนก็ถามว่าไอพี่ gift card เนี่ยผมทำหมดแล้วมันไม่ได้เลยมันหาจากไหนนะก็บอกเลยว่าก็คือหาได้จากการที่เราเอารถมาเก็บเลเวลล้อเนี่ยแหละนะเราไปดูขวาล่างตรงนี้ฮะมันจะมีเขาเรียกว่าภารกิจเห็นป่ะเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็มาหาตรงหาตังนู่นนี่นั่นถ้าเราเก็บถึงยี่สิบก็จะได้กรอบด้วยเห็นป่ะทุกคน มันมีเฉพาะกรอบไอ้พวกรถรถสีทองป่ะขอดูอันนี้ไม่มีนะน่าเป็นเพราะว่ารถสีทองถึงจะมีนะอย่างเงี้ยอ่ะเห็นไหมมันจะมีกรอบกรอบด้วย มันเป็นกรอบอะไรกรอบแชทเหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่นะผมว่าน่าเป็นกรอบแชทแหละแล้วก็ถ้าเราแล้วก็เราสามารถมารับเงินได้อีกนะตรงเนี้ยตรง handbook เนี่ยเห็นป่ะเราก็แค่ทำภารกิจของไอเนี่ยรถ disruptor ครับผมเห็นไหมแล้วก็ทำตามที่มันบอกอะจริงๆไม่ต้องไปสนใจจริงๆถ้ามุดอ่านไม่ออกใช่ไหม Google แปลภาษาช่วยได้ครับผมนะถ้าไม่รู้อะไรก็เล่นเล่นไปเถอะเดี๋ยวมันก็ครบเองแล้วก็มากดรับตรงนี้เลย อ่าเห็นไหมเราก็ได้ตังค์ได้ gift card ด้วยฮะโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราไปทำภารกิจนี้กันดีกว่าครับผมนะครับบอกให้เข้าเส้นชัย หนึ่งนาทีสามสิบแปดจุดเก้า มาทุกคนเดี๋ยวผมจะ บอกวิธีเล่นง่ายๆทุกคนนะ นะ ไม่ต้องเล่นเองครับ ถ้าสมมติว่าเปิ้ลคิดว่ามันยากนะสามดาวขึ้นไปคิดว่ามันยากนะผมแนะนำให้ใช้บอทดีกว่าฮะ โอเคเราไม่ต้องเล่นเองครับบอทบอกเลยว่าบอทอะ ที่ เอ ไอ ที่เขาเขียนมานะค่อนข้างที่จะดีฮะ เพราะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวทุกคนดูเอาฮะมันเลี้ยวดีกว่าเพื่อนๆแน่นอนฮะแต่อาจจะไม่ เลี้ยวดีมากนะแต่มันไม่สามารถทำ drift ทางตรงให้เราได้นั่นเองครับผมนะ แต่ผมเชื่อว่ามันต้องดีแน่นอน อ่ะเดี๋ยวดูนะอันนี้คือระบบบอทนะมันจะขึ้นอยู่ข้างบนเลยถ้าใครแบบใช้บอทนะ auto เนี่ยไออะไรสักอย่างนะ ผมว่า บอทน่าจะขับดีกว่าคนนะแต่จริงๆถ้าทางตรงแบบเนี้ยผมแนะนำให้ ให้ขับเองดีกว่าครับผม เออ ขับเองน่าจะ work กว่านะพวกทางตรงๆอย่างเงี้ยแล้วก็เราสามารถ drift เก็บเกรดได้นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้เนาะ กดอย่างเงี้ยพอเราเปิด bot แล้วใช่ป่ะเราก็ต้องมานั่งกดอ่าถังในตัวเอง แล้วก็ต้องมากด skill ulti เองแล้วมันหนัก bot มันจะไม่วิ่งเข้าพวกอ่าไอไอที่พื้นให้เราด้วยนะไอที่พวกเพิ่มความเร็วเห็นป่ะมันจะเลยเลยบางทีมันก็ไม่สนใจฮะ เพราะเหมือนกับว่าเป็นเป็นเหมือนกับ bot ที่เขาเซตมาให้เราอยู่แล้วไง แต่ไม่รู้นะว่าจะทันเวลาไหมเออ แต่มันก็ ที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยชนนะ เห็นป่ะ มันก็ไม่ค่อยชนให้เรานะฮะ แต่มันจะแบบ ก็ดีฮะเวลาเราปวดขี้อย่างเงี้ยเราก็ไปห้องน้ำใช่ป่ะ แต่มันดูเหมือนมันมันช้านะแต่จริงมันก็ใช้ได้ฮะ ดีฮะบางคนเนี่ยเขาเล่นเองเห็นป่ะ เขายังอยู่ข้างหลังเราเลย นะ นี่เราใช้แบบอำนวยความสะดวกระบบบอทน้อย มาดูซิว่าจะทันเวลาไหมดีกว่า อ๋อเขาบอกว่าอะไรนะสามสิบแปดใช่ป่ะ อ้าวทันเฉยทันป่ะ ได้ quest ป่ะอย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ ว่าจะทันหรือเปล่านะถ้าทันก็ได้รับของนะ อันนี้เพื่อนได้ เอ็ม วี พี ครับเพราะเพื่อนเป็นสาย sup นะ เพราะว่าถ้าเป็นสายก่อกวนเนี่ยมันต้องใช้ skill ใส่ศัตรูด้วยถึงจะได้ เอ็ม วี พี นั่นเองฮะ โอเคครับผมนะก็ผมใช้โดนไปแค่สาม สามคันก็คือครั้งเดียวเอง มาเดี๋ยวผมจะออกไปดูนะว่าจะได้ ภารกิจอันเมื่อกี้ไหมโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะ โอเคครับผมได้แล้วครับผมเมื่อกี้เข้าประมาณน่าจะเป็นสาม หนึ่งจุดสามเท่าไหร่เข้าไปดูย้อนเวลามันย้อนกลับดูได้นะเนี่ยเข้าหนึ่งนาทีสามเจ็ดแสดงว่าผ่านนะโอเคเราก็รับเงินตรงนี้ได้เลยเห็นไหมนี่คือเป็นวิธีหาเงินนะครับสำหรับหลายหลายคนที่ยังไม่รู้ถ้าใครรู้แล้วก็ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะเนาะ หลายคนก็ไม่รู้ฮะมือใหม่ฮะบางคนที่ได้รถ Caliber มาก็คือแบบเก็บ X Caliber อย่างเดียวเลยก็มีนะฮะไม่เก็บอย่างอื่นเลยก็เลยแบบ ตังค์ไม่พอนะฮะ พี่ก็แนะนำทุกคนนะให้ไปเก็บเลเวลรถทุกคันเลยเอาให้แบบ เวลสูงๆไปเลยนะ เวลตรงนี้นะเวลหมายถึงเวลล้อนะมันจะมีเวลล้ออยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย เก็บตรงเนี้ยให้มันเวลสักสิบสองขึ้นหมดเลยฮะเพื่อรับภารกิจตรงกลางนี่ฮะเป็นเวลล้อรวมนะฮะ บ้างก็จะได้ของนู่นนี่นั่นนะเนี่ยฟาราเดย์เห็นป่ะได้ตรงตั๋วตั๋วได้สกง skin โอ้โหก็คือแบบมันถึงเลเวลเท่าไหร่เนี่ย โอ้ หนึ่งพันสิบเลยนะทุกคนนี่ต้องมีรถหลายคันนะเพราะว่าคันหนึ่งมันจะเต็มแค่ เลเวลยี่สิบใช่ป่ะคันหนึ่งจะได้เวลยี่สิบ คันหนึ่งได้เวลยี่สิบ ยี่สิบคูณสิบเท่าไหร่ สองร้อยป่ะ โอ้ก็น่าจะแบบเก็บทุกคันเลยอ่ะพี่ว่าถ้าเวลพันแล้วมันก็จะได้ฉายาด้วยทุกคนเห็นป่ะเนี่ย iron bronze silver gold platinum diamond โห diamond อย่างสวยเลยทุกคน นะนี่เวลพันนะทุกคนนะเวลล้อพันหนึ่งนะโหต้องขยันขนาดไหนอ่ะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากจะมาเข้าเข้าขับพี่เอขับคือแคร์นั่นแหละนะ ก็ มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวพี่จะ add ไปแล้วก็ชวนเข้าเนาะ ก็บอกเลยว่าขับเนี่ยมันดีตรงไหนรู้ป่ะมันดีตรงที่ว่าเราสามารถ ซื้อรถตรงเนี้ย เอามาให้น้องๆลองลองเล่นดูได้ฮะแล้วก็ เราสามารถเอาเงินน่ะ เงินในเกมตรงเนี้ยอ่าหนึ่งแสนมามา donate ใส่ใส่ขับได้แล้วก็เราก็สามารถเอามาอัพรถได้ด้วยให้ทุกคนใน clan ใช้ได้แล้วคือแบบ มันสามารถแต่งพวกแสงไฟใต้ล้อได้เลยนะไม่ต้องรอแบบปลดล็อกเลยนะ ที่ว่าค่อนข้างดีอยู่นะ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บๆนะฮะสวัสดีฮะ